สวัสดีครับ ดูอ่านฟัง EP 12 คัดเฉพาะเมนูไข่ มานำเสนอในแนวตั้ง เพื่อสะดวกในการชมผ่านมือถือ หวังว่าจะถูกใจนะครับ ติดตามต่อได้เลย
ถ้าเราไปดูในตำราอาหารเก่าๆนะคะ อย่างตำราแม่ครัวหัวป่าของท่านผู้หญิงเปลื่อนภาสกรวงศ์ที่พิมพ์ช่วงพ.ศ. 2441 ถึง 2451 หรือในเอกสารบันทึกสูตรอาหารโบราณอื่นๆ เราจะพบว่าเมนูอาหารคาวที่ใช้ไข่ไก่นี่มีหลากหลายทีเดียวค่ะ แต่ส่วนใหญ่มักจะปรุงด้วยวิธีที่ไม่ซับซ้อนมากนัก เน้นรสชาติจากวัตถุดิบ เครื่องปรุงพื้นบ้าน เช่นพริกไทย กระเทียม หอมแดง น้ำปลา
ครับ
มีการใช้ไข่ทั้งแบบไข่สด ไข่ต้ม ไข่เค็ม แล้วก็ไข่เยี่ยวม้า เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหาร เพิ่มรสชาติ หรือสร้างเนื้อสัมผัสที่ต่างกันไปในแต่ละเมนูค่ะ
งั้นเรามาลองไล่เรียงดูเมนูเด่นๆ ที่ยังสืบทอดมาถึงปัจจุบันกันหน่อยไหมครับ เริ่มจากเมนูที่ดูจะเก่าแก่ แล้วก็มีที่มาน่าสนใจอย่างไข่เยี่ยวม้าก่อนเลย อันนี้เรารู้กันว่าน่าจะได้รับอิทธิพลจากจีนตั้งแต่สมัยอยุธยาเนาะ ตอนแรกๆ อาจจะเป็นอาหารในวัง หรือใช้ในพิธีกรรมก่อนจะแพร่หลายออกมา ส่วนประกอบหลักๆ ก็คือเอาไข่เป็ดหรือไข่ไก่สด ไปพอกด้วยส่วนผสมที่เป็นด่างใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หัวใจของการทำไข่เยี่ยวม้าแบบดั้งเดิม คือการสร้างสภาวะเป็นด่างให้ไข่ ซึ่งส่วนผสมที่ใช้พอกก็มักจะเป็นดินเหนียว หรือดินสอพอง ผสมกับเกลือ ปูนขาว ใบชา แล้วที่สำคัญมากๆ คือขี้เถ้าแตบ หรือขี้เถ้าจากไม้บางชนิด ซึ่งมันมีคุณสมบัติเป็นด่างตามธรรมชาติ
อ๋อ ขี้เถ้าแกบ
ค่ะ ความเป็นด่างนี้จะค่อยๆ ซึมผ่านเปลือกไข่เข้าไปทำปฏิกิริยาเคมีกับโปรตีนในไข่ขาว ทำให้โปรตีนเสียสภาพ เปลี่ยนโครงสร้างกลายเป็นเจลหรือวุ้นใสๆ สีน้ำตาลเข้มๆ หรือดำไปเลย ส่วนไข่แดงก็จะเปลี่ยนสีเป็นเขียวเข้มอมดำ แล้วก็มีเนื้อสัมผัสข้นๆ หนืดๆ คล้ายครีม
ครับ
กระบวนการหมักนี่ใช้เวลาประมาณ 30-60 วัน หรืออาจจะนานกว่านั้น ขึ้นอยู่กับสูตร อุณหภูมิด้วย ยิ่งหมักนานรสชาติกับกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นค่ะ
ฟังดูเป็นกระบวนการที่น่าทึ่งนะครับ เหมือนเล่นแร่แปรธาตุกับไข่เลย มาต่อกันที่เมนูยอดฮิตตลอดกาลอย่างไข่ลูกเขยบ้างครับ เมนูนี้แค่ชื่อก็ชวนสงสัยละ เล่ากันว่าเป็นเมนูที่ลูกเขยทำให้พ่อตาแม่ยายทาน แสดงความกตัญญู แต่จริง ๆ แล้วมีที่มาที่ไปชัดเจนกว่านั้นไหมครับ
เรื่องเล่าเกี่ยวกับที่มาของชื่อก็น่ารักดีนะคะ แต่ถ้าดูจากหลักฐานตำรับอาหารจริง ๆ เมนูไข่ลูกเขยน่าจะปรากฏชัดเจนในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ ประมาณ พ.ศ. 2325 ถึง 2400
ครับ
ส่วนประกอบหลักก็คือ ไข่ไก่หรือไข่เป็ดต้มสุก ปอกเปลือกล่อไปทอดให้ผิวนอกเหลืองสวย จากนั้นก็นำไปเคี่ยวกับน้ำปรุงรสที่ทำจากน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก บางสูตรอาจใส่หอมเจียว พริกทอด หรือเครื่องเทศอ่อนๆ อย่างรากผักชี กระเทียม พริกไทย เพิ่มความหอมค่ะ
รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของไข่ลูกเขยคืออะไรครับ ที่ทำให้คนติดใจ
จุดเด่นคือรสชาติกลมกล่อมค่ะ มี 3 รสหลักๆ คือ หวานนำจากน้ำตาลปี๊บ เปรี้ยวตามจากน้ำมะขามเปียก แล้วก็เค็มจากน้ำปลา ตัวไข่ที่ทอดจนผิวนอกตึงๆ เล็กน้อยเนี่ย มันจะช่วยอุ้มน้ำปรุงรสไว้ได้ดีเลยค่ะ เวลากัดเข้าไปแล้วได้รสชาติชุ่มฉ่ำ
อือหือ
เคล็ดลับแบบโบราณคือการเคี่ยวไข่กับน้ำปรุงด้วยไฟอ่อนๆ อย่างใจเย็นนะคะ ให้น้ำปรุงค่อยๆ ซึมเข้าเนื้อไข่ โดยที่ไข่ไม่แข็งกระด้าง แล้วบางบ้านอาจจะใส่ใบเตยหอมๆ ลงไปเคี่ยวด้วย เพิ่มกลิ่นหอมละมุนแบบไทยๆ ค่ะ
สั่งแล้วหิวเลยครับ อีกเมนูที่ดูประณีตน่าสนใจคือไข่ยัดไส้ อันนี้ดูเหมือนจะเก่าแก่พอสมควรมีบันทึกถึงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการกล่าวถึงอาหารลักษณะคล้ายๆ ไข่ยัดไส้ในบันทึกของลาลูแบร์เหมือนกัน ก็คือช่วงอยุธยาตอนปลาย
อ๋อครับ
ลักษณะเด่นของเมนูนี้คือการใช้ไข่ต้มเป็นเหมือนภาชนะ แล้วใส่ไส้เข้าไปข้างใน วิธีทำก็คือต้มไข่ให้สุกผ่าครึ่งตามยาว ควักเอาไข่แดงออก ส่วนไข่ขาวเก็บไว้เป็นกระทง ไส้ส่วนใหญ่มักทำจากหมูสับหรือกุ้งสับ ผัดกับสามเกลอ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็นำไข่แดงที่ควักออกมาบดผสมลงไปในไส้ด้วยเพื่อเพิ่มความเข้มข้น
ครับ
จากนั้นก็ตักไส้ใส่กลับเข้าไปในไข่ขาวจนเต็ม อาจจะนำไปชุบแป้งบางๆ หรือชุบไข่ แล้วทอดให้เหลืองสวยค่ะ
ดูเป็นเมนูที่ต้องใช้ความพิถีพิถันพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้องค่อยๆ ควักไข่แดงออกไม่ให้ไข่ขาวแตก แล้วก็ต้องผัดไส้ให้รสชาติกลมกล่อมพอดีพอดี สูตรโบราณบางสูตรโดยเฉพาะตำรับชาววัง อาจจะใช้กุ้งแห้งป่นอย่างดีแทนหมูสับหรือกุ้งสด เพื่อให้ได้กลิ่นรสที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ดูหรูหราขึ้นไปอีก
อ่าฮะ
แล้วก็มีเคล็ดลับอีกอย่างที่น่าสนใจคือ การใช้น้ำมันมะพร้าวในการทอดไข่ยัดไส้ค่ะ ซึ่งจะให้กลิ่นหอมเฉพาะตัวที่ต่างจากการใช้น้ำมันพืชทั่วไปในปัจจุบัน
น่าลองหาชิมแบบที่ใช้น้ำมันมะพร้าวทอดดูบ้างจังครับ ปิดท้ายหมวดอาหารคาวด้วยเมนูไข่เค็มผัดสักหน่อย อันนี้อาจจะดูเป็นเมนูที่ใหม่กว่าเมนูอื่น ๆ หรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ไข่เค็มผัด หรือบางทีเรียกว่าผัดพริกขิงไข่เค็ม ผัดเผ็ดไข่เค็มอะไรแบบนี้ น่าจะเกิดขึ้นในยุคหลังๆหน่อย อาจจะช่วงรัตนโกสินทร์ตอนกลางถึงปลาย ราวๆพศ 2400 เป็นต้นมา ดูเหมือนจะเป็นเมนูที่ผสมผสานอิทธิพลระหว่างอาหารจีนกับรสชาติแบบไทยๆนะคะ
ครับ
ส่วนผสมหลักคือ ไข่เค็มดิบ ย้ำว่าต้องเป็นไข่แดงเค็มดิบนะคะ ไม่ใช่ไข่เค็มต้ม
อ๋อ ต้องดิบ
ค่ะ นำมาผัดกับเครื่องแกงเผ็ด หรือผัดกับพริกสด กระเทียม หอมใหญ่ ถั่วฝักยาวหรือผักอื่น ๆ ตามชอบเลยค่ะ
ทำไมต้องเน้นว่าเป็นไข่แดงเค็มดิบครับ มันต่างกันยังไง
เพราะเนื้อสัมผัสกับรสชาติมันต่างกันค่ะ ไข่แดงเค็มดิบ พอโดนความร้อนมันจะสุก แล้วก็แตกตัวเป็นเม็ดเล็ก ๆ มันๆ คลุกเคล้าไปกับเครื่องปรุงส่วนผสมอื่นได้ดี ให้รสชาติเค็มๆ มันๆ ที่เป็นเอกลักษณ์
อ๋อ เข้าใจแล้ว
แต่ถ้าใช้ไข่เค็มต้มสุกมาหั่นผัด มันจะออกแข็งๆ รสชาติไม่ค่อยกระจายตัวเท่า เคล็ดลับทำให้อร่อยคือผัดไข่แดงเค็มดิบในน้ำมันให้พอสุกแตกตัวก่อน แล้วค่อยใส่เครื่องปรุงอื่น ๆ ตามลงไป แล้วก็เนื่องจากไข่เค็มมันเค็มอยู่แล้ว เวลาปรุงรสก็อาจจะต้องลดน้ำปลาหรือเกลือลง หรือถ้าจะให้ดีที่สุดแบบโบราณ คือใช้ไข่เค็มที่ดองเองจะควบคุมความเค็มได้ดีกว่าซื้อสำเร็จ
ทีนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศไปสู่โลกของขนมหวานกันบ้าง ซึ่งไข่ไก่โดยเฉพาะไข่แดงนี่ ถือเป็นพระเอกเลยก็ว่าได้ในขนมไทยหลายชนิดเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าพูดถึงขนมไทยโบราณที่ใช้ไข่เป็นส่วนประกอบหลัก เราจะเห็นอิทธิพลชัดเจนมาก ๆ จากชาวโปรตุเกส ซึ่งเริ่มเข้ามาติดต่อค้าขาย ตั้งถิ่นฐานในสยามตั้งแต่ช่วงปลายอยุธยา ราวๆ พ.ศ. 2100 ถึง 2310 หนึ่งในสิ่งที่ชาวโปรตุเกสทิ้งไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญเลยก็คือ เทคนิคการทำขนมที่ใช้ไข่แดงจำนวนมาก ผสมกับน้ำตาล ซึ่งตอนนั้นน้ำตาลก็เริ่มแพร่หลายมากขึ้นในสยามแล้วค่ะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นของขนมตระกูลทองอันเลื่องชื่อเลยใช่ไหมครับ พวกฝอยทอง ทองหยิบ ทองหยอด
ใช่ค่ะ ขนมอย่างฝอยทอง ทองหยิบ ทองหยอด สันนิษฐานว่าดัดแปลงมาจากขนมโปรตุเกสอย่าง Fios de Ovos หรือ Ovos Moles de Aveiro ที่ใช้ไข่แดงเป็นวัตถุดิบหลัก การเข้ามาของเทคนิคพวกนี้นี่ ถือเป็นการปฏิวัติวงการขนมไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะมันทำให้เกิดขนมรูปแบบใหม่ ที่มีเนื้อสัมผัสรสชาติต่างจากขนมไทยดั้งเดิม ที่มักจะใช้แป้ง กะทิ น้ำตาลเป็นหลัก
อืม
เรื่องนี้มีหลักฐานปรากฏในวรรณคดีเก่าแก่อย่างกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน พระราชนิพนธ์ในเจ้าฟ้ากุ้งสมัยอยุธยาตอนปลาย ที่มีการบรรยายถึงขนมเหล่านี้ไว้ด้วยค่ะ
แล้วบทบาทของไข่ในขนมไทยเหล่านี้คืออะไรบ้างครับ นอกจากให้สีเหลืองทองสวยๆแล้ว
ไข่ โดยเฉพาะไข่แดง มีบทบาทสำคัญหลายอย่างเลยค่ะ นอกจากให้สีสันแล้ว โปรตีนกับไขมันในไข่แดงยังช่วยให้เนื้อขนมมีความนุ่ม ละมุนลิ้น มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวด้วย ในบางกรณี การตีไข่ให้ขึ้นฟูก่อนนำไปผสม ก็ช่วยทำให้ขนมมีเนื้อสัมผัสที่เบาฟูขึ้นด้วย แต่ต้องบอกว่าการทำขนมไทยโบราณที่ใช้ไข่เยอะๆ แบบเนี้ยต้องอาศัยความประณีต พิถีพิถัน ความชำนาญสูงมากนะคะ
ครับ
สมัยก่อนไม่มีเครื่องตีไข่ไฟฟ้าต้องตีด้วยมือ นานมาก การควบคุมความร้อนจากเตาถ่านก็ต้องแม่นยำ ไม่งั้นขนมอาจจะไหม้หรือเนื้อสัมผัสไม่ดีได้เลยค่ะ
งั้นเรามาลงรายละเอียดขนมแต่ละชนิดกันดีกว่า เริ่มที่ฝอยทองเลยครับ อันนี้ถือเป็นไอคอนเลยนะ ของขนมไทยตระกูลทอง
ฝอยทองก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าน่าจะดัดแปลงมาจาก Fios de Ovos ของโปรตุเกส ชื่อฝอยทองก็มาจากลักษณะที่เป็นเส้นเล็กๆ สีเหลืองทอง ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์มงคล สื่อถึงความมีอายุยืนยาวเหมือนเส้นไหม หรือความร่ำรวยจากสีทอง เลยนิยมใช้ในงานมงคลต่างๆ
ครับ
ส่วนผสมหลักก็เรียบง่ายมาก คือไข่แดง นิยมใช้ไข่เป็ดนะคะ เพราะให้เส้นที่เหนียวกว่า สีสวยกว่าไข่ไก่ แล้วก็น้ำเชื่อมที่เคี่ยวจนข้นได้ที่ อาจจะมีการเติมน้ำค้างไข่หรือน้ำสะอาดเล็กน้อย ช่วยให้ตีไข่แดงง่ายขึ้นค่ะ
เทคนิคสำคัญในการทำฝอยทองคืออะไรครับ ให้ได้เส้นเล็กสวยไม่ขาดง่ายๆเนี่ย
หัวใจสำคัญอยู่ที่การเตรียมไข่แล้วก็การโรยเส้นค่ะ เริ่มจากการแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวอย่างระมัดระวังไม่ให้มีไข่ขาวปนเปื้อนเลย เพราะจะทำให้เส้นแข็งกระด้าง
อ๋อ ครับ
จากนั้นต้องกรองไข่แดงผ่านผ้าขาวบางละเอียดละเอียด เพื่อเอาเยื่อหรือส่วนที่ไม่ต้องการออกทำให้ได้ไข่แดงที่เนียนเป็นเนื้อเดียวกัน เวลาตีก็ต้องตีเบาๆ ไม่ให้เกิดฟองอากาศมากไป ตอนโรยเส้นลงในน้ำเชื่อมที่เดือดพล่าน ต้องใช้กรวยรูเล็กๆ สมัยก่อนนิยมใช้กรวยใบตอง ค่อยๆ โรยวนเป็นวงกลมในกระทะทองเหลือง
อืม
การควบคุมไฟให้น้ำเชื่อมเดือดพอดี การใช้ไม้พายหรือตะเกียบคนเบาๆ ให้เส้นไข่สุกทั่วกัน ลอยขึ้นมาจับตัวเป็นแพ ก็เป็นเทคนิคที่ต้องอาศัยความชำนาญค่ะ ถ้าทำได้ดี เส้นจะเล็กละเอียด เหนียวนุ่ม แล้วก็เงางามค่ะ
ฟังดูต้องใช้สมาธิความอดทนสูงมากเลยนะครับ ทีนี้มาถึงคู่แฝดอย่างทองหยิบกับทองหยอดบ้าง สองอย่างนี้มีความเหมือนและต่างกันยังไงครับ
ทองหยิบกับทองหยอดก็ถือเป็นขนมมงคลในตระกูลทองเหมือนกันค่ะ สันนิษฐานว่าดัดแปลงมาจากฝอยทองอีกที เพื่อให้มีรูปทรงต่างออกไป ทั้งสองชื่อก็ความหมายดี สื่อถึงความมั่งคั่งร่ำรวย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง
ครับ
ความเหมือนคือใช้วัตถุดิบหลักเป็นไข่แดงน้ำเชื่อมเหมือนฝอยทอง แต่ความต่างอยู่ที่รูปทรงแล้วก็ส่วนผสมเล็กน้อยค่ะ
ต่างกับตรงไหนบ้างครับ
ทองหยอดจะมีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้า หรือแป้งทองหยอดโดยเฉพาะ ผสมลงไปในไข่แดงนิดหน่อยค่ะ เพื่อช่วยให้เนื้อขนมข้นขึ้น สามารถหยอดเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆ คล้ายหยดน้ำลงในน้ำเชื่อมได้
อ๋อ ทองหยอดมีแป้ง
ใช่ค่ะ ส่วนทองหยิบจะใช้ไข่แดงล้วนๆ เหมือนฝอยทอง แต่หลังจากหยอดไข่แดงลงในน้ำเชื่อมให้สุกเป็นแผ่นกลมแล้ว จะต้องตักขึ้นมาพักให้อุ่น แล้วใช้มือหรือแหนบบรรจงจับจีบให้เป็นกลีบสวยๆ คล้ายดอกไม้ ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยความชำนาญความประณีตมากๆเลยค่ะ ทั้งสองชนิดนี้ก็เน้นย้ำความสำคัญของคำว่าทองในชื่อ เพื่อสื่อถึงความเป็นมงคล ความสูงส่งของขนมค่ะ
นอกจากตระกูลทองแล้วยังมีขนมอื่นอีกไหมครับ ที่ใช้ไข่เป็นส่วนประกอบสำคัญ อย่างเม็ดขนุนล่ะครับ อันนี้ดูเหมือนจะต่างออกไปนิดหน่อย
ใช่ค่ะ เม็ดขนุนเป็นขนมไทยโบราณอีกชนิดที่นิยมนะคะ มักจัดอยู่ในชุดขนมมงคลด้วย เชื่อกันว่าเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 มีลักษณะเป็นเม็ดรีๆ คล้ายเม็ดขนุนสมชื่อเลย ส่วนที่ต่างจากขนมตระกูลทองคือไส้ด้านในมักจะทำจากถั่วเขียวกวนกับน้ำตาล กะทิ ปั้นเป็นก้อนรีๆ แล้วนำไปชุบส่วนผสมของไข่แดงก่อนนำไปหยอดในน้ำเชื่อม แต่บางสูตรโดยเฉพาะสูตรชาววัง อาจมีการใช้ไข่ขาวเข้ามาเกี่ยวข้องในขั้นตอนทำเปลือกนอกด้วยค่ะ
ใช้ไข่ขาวยังไงครับ น่าสนใจ
บางสูตรที่ต้องการให้เปลือกนอกของเม็ดขนุนมีความกรอบฟูเล็กน้อยนะคะ จะมีการนำไข่ขาวไปตีกับน้ำตาลจนขึ้นฟูตั้งยอดแข็ง หรือที่เรียกว่าเมอแรงนั่นแหละค่ะ
อ๋อ แบบเมอแรง
ใช่ค่ะ แล้วจึงนำไปผสมกับไข่แดง หรือใช้เคลือบไส้ถั่วกวนก่อนนำไปชุบไข่แดงอีกที การใช้เมอแรงนี้จะทำให้เปลือกนอกมีเนื้อสัมผัสที่กรอบเบา ต่างจากการใช้ไข่แดงล้วนๆที่จะให้เนื้อสัมผัสที่นุ่มเหนียวมากกว่า เคล็ดลับคือต้องใช้ไข่ขาวที่สดใหม่สะอาด จะตีขึ้นฟูได้ดี แล้วอาจมีการเติมกลิ่นหอมเช่นกลิ่นมะลิลงไปในน้ำเชื่อมด้วย ช่วยเพิ่มความหอมกลบกลิ่นคาวไข่ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ ไม่เคยรู้เลยว่าเม็ดขนุนบางสูตรมีเทคนิคแบบนี้ด้วย สุดท้ายสำหรับหมวดขนมหวานวันนี้ ขอพูดถึงขนมหม้อแกงหน่อยครับ อันนี้ก็เป็นขนมยอดนิยมอีกอย่างเลย
ขนมหม้อแกงก็เป็นอีกหนึ่งขนมไทยที่เชื่อว่าได้รับอิทธิพลมาจากขนมอบของโปรตุเกสเหมือนกันค่ะ แต่คนไทยได้นำมาปรับประยุกต์ให้เข้ากับวัตถุดิบอุปกรณ์ที่มีในท้องถิ่น โดยเฉพาะการอบในหม้อแกงดินเผา ซึ่งเป็นที่มาของชื่อขนมเลย
ครับ
มีหลักฐานปรากฏในตำราอาหารโบราณ ย้อนไปได้ถึงสมัยอยุธยาเลยนะคะ ส่วนผสมหลักจะต่างจากขนมตระกูลทองคือ ใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ดทั้งฟองเลย ทั้งไข่แดงไข่ขาว ผสมกับกะทิ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ส่วนผสมที่ให้เนื้อสัมผัสเช่น ถั่วเขียวเลาะเปลือกนึ่งสุกบดละเอียดแบบเพชรบุรี หรืออาจจะเป็นเผือกบด เม็ดบัวบดก็มีค่ะ
วิธีการอบแบบโบราณนี่เป็นยังไงครับ ใช้หม้อดินเผาอบ
การอบขนมหม้อแกงแบบดั้งเดิมจะใช้เตาถ่านค่ะ โดยเทส่วนผสมขนมลงในถาดหรือหม้อแกงดินเผา แล้วนำไปตั้งบนเตาถ่านที่ไฟไม่แรงมาก จากนั้นจะใช้ฝาครอบที่มีถ่านร้อนๆวางอยู่ด้านบนด้วย เพื่อให้ความร้อนกระจายมาจากทั้งข้างล่างข้างบนพร้อมๆกัน คล้ายๆการทำงานของเตาอบปัจจุบัน
อ๋อ ให้ความร้อนบนล่าง
ใช่ค่ะ วิธีนี้จะทำให้ขนมสุกทั่วถึงกัน แล้วก็มีหน้าขนมที่เกรียมสวยน่าทาน เคล็ดลับสำคัญคือ การใช้หม้อดินเผาจะช่วยให้ขนมมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วเวลาผสมส่วนผสม ต้องคนเบาๆมือ อย่าคนแรงหรือนานเกินไป เพราะจะทำให้เกิดฟองอากาศมาก ซึ่งส่งผลให้เนื้อขนมที่ได้ไม่เนียนนุ่ม อาจจะแข็งกระด้างได้ค่ะ